สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูม่อมจะมาสอนหน่วย ครอบครัวแสนสุขนะคะ วันนี้วันจันทร์ เด็กๆจะได้เรียนรู้สมาชิกในครอบครัวนะคะ Family Family ก็คือครอบครัวค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อในสมาชิกในครอบครัวจะมีคุณพ่อ father คุณพ่อ mother คุณแม่มีคุณลูก sister ก็คือพี่สาวน้องสาวนะคะ brother ก็เป็นพี่ชายน้องชายใช่ไหมลูก ต่อไป คุณปู่กับคุณตาใช่ไหมคะ ก็จะเป็น grandfather คุณปู่ คุณตาใช่ไหมคะ คุณย่าคุณยายก็เสื้อสีม่วงกับเสื้อสีเขียว grandmother คุณปู่ก็จะเป็นพ่อของพ่อใช่ไหมคะ คุณตาก็จะเป็นพ่อของแม่ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ต่อมาคุณย่าคนนี้ก็จะเป็นแม่ของพ่อใช่ไหมคะ เรียกคุณย่า คุณยายใส่เสื้อสีเขียวก็จะเรียกเป็นแม่ของแม่ของเราใช่ไหมลูก ต่อไปคุณลุง uncle แปลว่าคุณลุงใช่ไหมคะ คุณลุงก็จะเป็นพี่ชายของแม่ และพี่ชายของพ่อใช่ไหมคะ คุณป้าอาจคุณป้านี่นะคะ ก็จะเป็นพี่สาวของพ่อ พี่สาวของแม่เขาเรียกว่าคุณป้านะคะ ต่อไปคุณน้าก็อาจเหมือนกันค่ะ คุณน้าก็จะเป็นน้องของแม่ คุณอาอ๋อคุณอาก็คือเป็นน้องชายของพ่อใช่ไหมคะ แต่บางคนก็จะมีคุณอาเป็นผู้หญิง บางคนก็จะมีคุณอาเป็นผู้ชาย คุณน้า บางคนบางครอบครัวจะมีคุณน้าเป็นผู้ชาย บางครอบครัวก็จะมีคุณน้าเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวและคำศัพท์ เพียงเล็กน้อยใช่ไหมลูก เป็นความรู้เบื้องต้น ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจนะคะ สามารถสอบถามคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ว่าสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆ มีใครอีกบ้าง วันนี้คุณครูม่อมก็ให้ความรู้เกี่ยวกับหน่วยที่เจ็ดครอบครัวแสนสุข เพียงแค่นี้นะคะ